สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการควั่นมะขามนะครับ
การฟันมะขาม
ควั่นทิ้งไว้ก่อนครับ ครับ
อ๋อหมายความว่าจัดรากไว้แล้วใช่ไหม
เรา จัดรากไว้แล้วครับ
ไหนดูจัดรากไว้แล้ว
ครับ แต่เราจะไม่ตัดเลยนะครับเราจะควั่นทิ้งไว้ก่อนครับ
อ๋อนี่รากสวยแล้วว่างั้นเถอะ
รากสวยแล้วครับตัวนี้
โอ้รากรอบ
รากรอบครับ
อันนี้เด็ดรากเหรอฮะ
ตัดรากแก้วครับ
ตัดรากแก้วเด็ดรากแก้วนั่นเองแต่ว่าจัดไว้สวย
เด็ดรากแก้วครับ ตัดไว้สวยแล้วครับต้นนี้รากดีครับต้นนี้รากรอบ
โอ้พอรากรอบแล้วแต่นี้เราพอใจแล้วเราจะสร้างฟอร์มเล็ก
คนดี เราจะสร้างฟอร์มเล็กสั้นทรงซูโม่ครับ
โอซูโม่จะตัดจะต้องการขนาดไหนให้แต่ขนาดไหนฮะประมาณ
คล้ายๆซูโม่ เราก็ควั่นไว้ก่อนขนาดประมาณนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ขนาดนี้
ทำไมต้องควันตรงนั้นครับ ต้องการให้มันเล็ก
ควั่นไว้เพื่อไม่ให้บางทีเราตัดทิ้งไปเลยตัดขาดเลยบางทีมันอาจจะตายได้ครับมันจะเสี่ยงอาจจะตายได้ครับตรงนี้ครับ
ตัดเลยไม่ได้เหรอ มันน็อกได้เนาะ
มันน็อกได้ครับตัดไปเลยมันอาจจะน็อกได้เราต้องควั่นแบบตอนนะครับควั่นทิ้งไว้ก่อน จนกว่ามันจะแตกรอบๆมาตรงนี้แล้วเราถึงจะคัดกิ่ง
ครับ
แล้วก็แต่ก่อนที่เราจะตัดตรงนี้ด้วยเราต้องตัดครึ่งต้นหนึ่งก่อนนะครับเราอย่าไปตัดทีเดียวเราต้องตัดครึ่งต้นทีหนึ่งก่อนที่ถูกไล่ลงมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวต้องตัดทีนึงนี้ก่อนทีแค่นี้ครับแล้วก็มาควั่นตรงนี้ทิ้งเอาไว้
ไล่ลงมาไล่ลงมา
จนกว่ามันจะแตกเราจะถ้าเกิดเราควั่นอย่างนี้อย่างเดียวเราไม่ตัดตรงนี้ด้วยบางทีมันอาจจะไม่แตกตรงนี้ด้วยมันก็แปลกเหมือนกันนะครับเป็นบางต้น ครับมะขามบางทีมันไม่แตกนะครับบางต้นไม่แตก
ครับ
มันแตกยากเหมือนกัน
เพราะนั้นเราจะมาแนะนำ
เราต้องตัดตรงนี้ด้วย
เพราะนั้นไปดูดีไหมไปดูไอ้ที่เคยทำไว้
ทีหนึ่ง จะควั่นเลยไหมหรือว่าควั่น
ไอ้ที่ทำไว้มีไหม
จะควั่นเลยไหมให้ดูไหมครับ
เดี๋ยวไปดูไอ้ที่สำเร็จก่อนดิ
โอ้ได้ครับ
มีไหมที่สำเร็จ
ที่สำเร็จแล้วมีครับอยู่ทางนู้นครับไปชมทางนี้ทิ้งไว้ครูมา
โอเค เอาไหนที่สำเร็จแล้วคุณเอ๋
นี่ครับตรงนี้ที่ตัดที่ควั่นไว้แล้วสำเร็จออกมาแล้วครับ
อุ้ยจริงด้วยของจริงด้วยว้าวว้าวว้าวเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ครับ
เสียบยอดไว้เปล่า
ตรงนี้ไม่ได้เสียบครับมันแตก
ของจริงเลย
ครับมันแตกออกมารอบเลยครับ
อ๋อนี่ลากรอบไหมดูลากรอบดูลากรอบ
แล้วเราควั่นทิ้งแล้วตัวนี้ก็ลากรอบด้วยครับ
ลากรอบนะพอลากรอบเสร็จปุ๊บคุณเอ๋ก็ตัดข้างบนเหรอฮะ
ครับ ครับพอ
ไหนตัดตรงไหน
เราจะต้องตัดตรงนี้ทีหนึ่งก่อนต้องตัดตรงนี้ทีหนึ่งก่อน
อ๋อตัดก่อนกระตุ้น
กระตุ้นไปทีหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งไปตัดทีเดียวอย่าเพิ่งไปควั่นแล้วก็ปล่อยยาวๆไว้อย่างเงี้ยอย่าไปไว้ยาวๆอย่างนั้นนะครับเราควั่นตรงนี้ด้วยแล้วเราก็ตัดตรงนี้ไว้ครึ่งต้นด้วยเพื่อกระตุ้นมันเพื่อให้มันแตก
ไม่ได้ ตัดครึ่งต้น นะครับแล้วควันเนี่ยได้ผลนะครับแต่
มันเป็น ผมลองเทคนิคดูลองทำดูครับ
อันนี้
แล้วแตกมาเยอะเลย
แตกยอดรอบเลย
ครับ
แล้วค่อยมาคัดเอา
แล้วค่อยมาคัดเอา
จะเอาหน้าไหน
แล้วค่อยมาเอาหน้าไหน
มาต้องดูหน้ารากเนาะ
มันต้องดูหน้าดูรากสันราก
สันรากเป็นเกณฑ์ใช่ปะ
สันรากให้มีรับ
อย่างนี้ก็ต้องมีนี่แหละทางนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ฝั่งนี้เนาะ
ฝั่งนี้
นะครับ
ให้แข็งแรงก่อนแล้วก็มาคัดกิ่ง
ตั้งยอด อันนี้คงเอาหน้านี้บ้างดูท่าแล้วเนี่ย
ครับอาจจะเอาหน้าที่มีรากสวย
นะครับ รากสวย ก็ตั้งแต่หน้ารากสวยแล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะทิ้งเดี๋ยวเอากิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับเดี๋ยวรอให้มันแข็งแรงก่อนนะ
ครับ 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 รอให้มันแข็งแรงก่อนครับ
เอาไปดูวิธีการดีกว่าไป
แล้วก็ ครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเลื่อยหางหนูครับ
เอาเลยหางหนู
เลื่อยหางหนู แล้วก็มีด
มีดปลายแหลมไอ้มีดที่จะมาฟัน
ครับ มีดปลายแหลม มีดที่จะมาคว้านตรงนี้
ต้องคมนะ
ต้องคมครับ
คม
ครับ
มาเริ่มกันเลยครับอันดับแรก
อันดับแรกเราก็เลื่อยตรงนี้ก่อนครับเลื่อยตรงนี้
อ๋อตัดแล้วกลับประมาณนี้
กะประมาณนี้ครับเลื่อยทิ้งไปยอดไปก่อนครับ
อ๋อตัดยอดทิ้งลดการคายน้ำ
ครับ ครับ
เป็นการกระตุ้นด้วยเนาะ
ครับ
เอาเลื่อยรัดกัน
ผม ใช้วิธีเนี่ยครับก็เลยลองดู ว่ามันแตกดีก็เลย
นำมาใช้
นำมาใช้ดูครับ
มาดูนะครับ
แล้วก็ตัดข้างล่างนี่ทีหนึ่ง
มาดูครับเขาจะฟันยังไง
บางทีเราคว้านไปเลยมันก็ไม่บางทีอาจจะไม่แตก มะขามนี่แปลกนะครับ
เราดูตาไหมดูหรือดูขนาด
เราก็ดูบางทีตามันไม่ต้องดูมากก็ได้ครับบางทีตามันจะบางทีอาจจะอยู่บนนี้
ไม่รู้มันหลบมันซ่อนอยู่ไหน
พอไม้พอเม็ดบางทีตามันจะขึ้นไปสูงเลย แต่ว่าบางต้นมันก็แตกตรงเป็นที่เราคว้านเนี่ยเป็นกระจุกเลยครับ ไม่มีตามันก็แตก ตรงที่เราคว้านเลยครับ
อันนี้ความสูงของตอก็แล้วแต่ชอบซูโม่ หรือสูง
ครับ เราชอบแล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเล่นซูโม่หรือว่าจะเล่นทรงสูง
อันนี้กะไว้แล้วนะฮะ อันนี้เก่งแล้วก็เลยไม่วัดธรรมดาหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางหรือเส้นรอบวงต่อส่วนสูง
อ๋อ ใช่ครับ บางทีว่าผมก็กะเอานะครับครูอุ้ยกะเอาบ้างอะไรบ้างเอาบดีดูความสวยงามครับ อาจจะผิดถูกบ้างนะครับครู บางทีแต่ทีนี้ว่าผมก็เอาความสวยงาม นะครับ
เอาตามใจเราลายมือเรา
ครับ ให้มันไม่น่าเกลียดมาก ความสูง ทีนี้ไม่ได้ใช้กรรไกรกรีด
ถ้าสูงมากไปก็ไม่สวยเนาะ
ครับสูงมากไปบางทีมันก็ไม่สวยเท่าไหร่ ส่วนมากผมเล่นไม้เตี้ยไงครับตรงเตี้ยๆหน่อย
ทรงซูโม่สวย
ครับ
เปลือกยังไม่ขาดนะครับ
เปลือกไม่ค่อยขาดดีมะขามเปลือกหนา
กดแรงๆหน่อย
เดี๋ยวนะมีดคมด้วยมีดคมไม่คมไม่รู้ เสียวโดนมือกัน <laughs> ขาดแล้วครับ
ข้างบน นั่นแหละ
แล้วเราก็รอทิ้งไว้
แล้วทีนี้ฟันอย่างนี้ขูดไหม
ก็ขูดก็ได้ครับ ขูดก็ได้
ขูดล่างขึ้นบน
ขูดก็ได้
บนขึ้นล่างก็ได้
ครับเหมือนคล้ายๆตอน
เหมือนการตอนเลยว่างั้นเถอะ
เหมือนการตอนเลยครับ
อืม
เพราะมะขามบางทีบางต้นผมควั่นทิ้งไว้บางทีก็ไม่แตก มันก็ยากเหมือนกันบางต้นไม่แตกตรงนี้เลยตัดไปก็ไม่แตก
อืม
มันก็เลยผมก็เลยมาลองทำวิธีนี้ดู
ลงไปทีใช้วิธีสองวิธีคือตั
ครับแล้วบางที
ดยอดเลย
ต้องมันจะเกี่ยวด้วยหรือเปล่าไม่รู้บางทีต้องควั่นหน้าฝนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันถึงจะแตกดีอยู่ที่ฤดูหน้าฝนอะไรเงี้ยครับหน้าฝน
หน้าฝนนี่ดี
มันจะแตกสังเกตดีแบบตรงนู้นนะครับที่พาไปดูครับแตกออกมาเยอะ
แต่ อันนั้นฟัน
ฟันหน้าฝนผม
มีหลายตอนด้วยนะ
เทคนิคส่วนตัวนะครับที่ผมพูดอัน
โอ้อย่างนี้
นี้ต้องไปประยุกต์ใช้เอานะครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วจะทำยังไงต่อไปสมมุติว่าเราจะเอาอะไรบำรุงไม่ต้องนะ
ไอ้ตรงนี้ก็ไอ้ทางรากเนี่ยแหละครับเราก็เอาปล่อยไว้ตั้งไว้ในที่ร่มตั้งไว้ในที่ร่มลำไรหน่อย
เลี้ยงปกติ
อย่าให้โดนแดดจัดมากแล้วก็ อย่าให้มันโดนแดดเผาพวกแผลมันเนี่ยครับ
ครับ
แล้วเราก็ตั้งไว้ลำไร ครับผมไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับไม้ช่วงนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรไม่ค่อยดูแลอะไรมากเท่าไหร่เพียงแค่ตั้งในที่ร่มอย่างเดียวครับ
ครับผมโอ้ดีละดีแค่นี้เองนะครับหลังจากนั้นก็จะแตกออกเนาะ
ไม่ให้โดนแดดจัด ครับ กลุ่มนี้ทั้งหมดครับ ผม
ทั้งหมดเลย
ครับที่ควันเอาไว้แล้วประมาณ
ตรงโน้นควันไหมควันอันนั้นก็ออกนะอันนี้ก็ออกนะ
15 วัน บางต้นก็เกือบเดือน
นี่15 วันเหรอ
ครับ
ประมาณก็เกือบเดือน
คร่าวๆนะครับคร่าว
อันนี้ก็เยี่ยวสวยเนี่ยกำลังแตกโอ้นี่สวยเลย
ๆเนี่ยครับ
ต้นนั้นก็เหมือนกัน
แตกออกมาแล้วครับตัดไว้ครึ่งหนึ่ง
นะควันไว้ประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ10
ครับ
ต้นเนาะ
ครับ
ก็แตกเกือบจะหมดแล้วเนาะ
ก็แตกเกือบหมดแล้วครับ
อันนั้นยังไม่แตกเพราะควันใหม่เหรอ
อันนั้นก็ควันไว้ใหม่ครับยังไม่ค่อยแตกดี
อ๋อไม่แตกเท่าไหร่
ครับ
โอเคไม่เป็นไรครับคุณครับ วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องมะขาม
ครับผม ครับ
ควันมะขาม
ควันนะครับ
เร่งการแตกยอดใหม่
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเราก็ทดออก
หลังจากนั้นก็ทดออก
สร้างกิ่งและตั้งยอด
ครับผม
นะ
พอแข็งแรงนี่เราก็ ตัดข้างบนนี่ออกแล้วก็มาคัดกิ่งเพราะให้กิ่งตรงนี้แข็งแรงข้างล่าง
รอแข็งแรงก่อนนะครับ
ครับแล้วก็มาคัดออก
เอาแค่นี้ก่อนคลิปนี้นะครับขอบคุณครับคุณเอ๋
ตัดข้างบนออก ครับครับ ครับสวัสดีครับ